มาในช่วงที่หลายคนรอคอยนะรวมถึงเราสองคนด้วยนะฮะต้องบอกว่าวันนี้เป็นร้านเย็นตาโฟชื่อดังย่านเสาชิงช้านะฮะนี่ดูแค่เขาเรียกอะไรนะเครื่องเนี่ยก็หิวแล้วนะฮะเนี่ย คือพร้อมตักได้เลยนะพี่เดี๋ยวนะ
ช่วย
เอาเลยไหม
อะไร
เอาเลย
พอดึกนิดหน่อยหิวอีกแล้วเอางี้อย่ารอช้าก็ได้นะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพรชัยตระกูลกิจเจริญเจ้าของร้านนายอ้วนเย็นตาโฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพรชัยเดินไวๆเลยนี่ใจร้อนอีกแล้วใจร้อนอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โหมันน่ากินนะคุณ
ครับ
โหต้อง นี่แค่เห็นเครื่องก็เยอะมากแล้วนะฮะอย่างนี้กันออก VIP ได้ต้องเป็นเย็นตาโฟที่ไม่ธรรมดา
ถูกต้อง
บอกความไม่ธรรมดาให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ครับของที่ร้านเราเย็นตาโฟจะครบเครื่องหมดทุกอย่างทรงเครื่องและเครื่องเยอะครับ
อันนี้คือลูกชิ้นกุ้ง
กุ้งครับ
และนี่คือเกี๊ยวกรอบไส้หมูสับ
เกี๊ยวกรอบครับ ใช่ครับ
ลูกชิ้นปลานี่
แล้วก็ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมูนี่เหมือนก๋วยเตี๋ยวไอ้นั่นนะฮะอะไรก๋วยเตี๋ยวแค่
ก๋วยเตี๋ยวแคะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ
แต่ที่เขาบอกเด็ดเด็ดของเขานี่คือบะเต็งพิเศษบะเต็งคุณพ่อ
ครับ ครับผม
ปกติบอกเลยนะ
ครับ
พี่กินเย็นตาโฟมาเนี่ย194 ล้านแล้ว ในประเทศไทย
น้อยไปไหมครับ
ร้านเพราะบางร้านเราซ้ำกันเราซ้ำ
อ๋อ
แต่ไม่เคยเห็นเย็นตาโฟใส่บะเต็ง
ครับ
บะเต็งมักจะใส่กับข้าวต้มปลาถูกไหมฮะ
ครับผม
และนี่มันยังไงถึงมาใส่บะเต็งและบะเต็งพิเศษยังไง
ครับตั้งแต่คุณพ่อนะฮะเป็นคนริเริ่มเย็นตาโฟใส่บะเต็งก็ผมก็เป็นรุ่นที่สองก็ทำใส่บะเต็งเรื่อยมาเลยครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าดูหน้าตาดีมากนะครับแต่รสชาติดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เรา
โอ้โห
ลองเลยแล้วกันนะฮะ
นี่อย่าไปเย้ยเขาเลยคืออยากทานว่าอย่างนี้แหละ
รับผิดชอบไงช่วยคุณผู้ชมพิสูจน์ว่าอร่อยไหม
คุณพ่อสั่งอะไรพูดมา
บะหมี่บะหมี่ครับ
ได้ครับได้
ทุกอย่างไหมคะ
ทุกอย่างครับ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ขอบคุณมาก
เนี่ยบอกให้เลยทุกอย่างแต่ไม่เผ็ด
ของคุณพ่อทานน้ำแห้งครับ
เอาผมทานน้ำ
ทานน้ำนะครับ
แล้วก็แห้งด้วยครับ
ได้ครับได้
เอานะ โอเคเอาน้ำนะครับเอาน้ำเชิญครับ
ได้ครับ
นี่น่าทานจริงอ่ะ ผักเผือกเขา
ดูจะอินมากเลยนะเอาให้ผมให้พี่ชิมก่อน
โอ้ย ขอลูกชิ้นเลยนะพี่เป็นคนทานลูกชิ้นปลาชอบมาก สวรรค์นะอร่อยนะปลาหมึกเนี่ยพี่ชอบมาก
อร่อยมาก
ครับ
กลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ
เอางี้ชิมที่นี่เราบอกอร่อยแล้วนะคะลองไปชมมันที่ร้านดีกว่าคุณพอว่าจะเด็ดขนาดไหนร้านนายอ้วนเย็นตาโฟค่ะ
บะหมี่โฟแห้งหนึ่งเส้นหมี่โฟแห้งหนึ่งเล็กเย็นแห้งหนึ่งใหญ่เย็นแห้งหนึ่ง
และนี่ก็คือหน้าตาของเย็นตาโฟแห้งเมนูขึ้นชื่อของร้านอ้วนเย็นตาโฟต้นตำรับเย็นตาโฟรสเด็ดปรุงเสร็จในชามเปิดบริการความอร่อยในย่านเสาชิงช้ามานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้ก็อยู่ที่ลูกชิ้นทุกชนิดที่เน้นเนื้อล้วนๆทำสดใหม่วันต่อวันโดยเฉพาะลูกชิ้นปลาและที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงก็คือบะเต็งที่ทำจากหมู3ชั้นที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปผัดกับน้ำตาลและซีอิ๊วขาวจนเข้าเนื้อไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทานกับเย็นตาโฟแล้วจะลงตัวเข้ากันได้แบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และหัวใจของความอร่อยเด็ดที่ไม่มีใครเหมือนของร้านในอ้วนเย็นตาโฟก็คือซอสเย็นตาโฟขอบอกว่าเขาหวงสูตรการทำซอสเย็นตาโฟสุดๆเลยล่ะค่ะได้แต่แอบกระซิบมาว่าทำมาจากซอสมะเขือเทศเคี่ยวกับแป้งมันนานหลายชั่วโมงก็เลยกลายมาเป็นซอสเย็นตาโฟสุดเข้มข้นแบบนี้ล่ะค่ะ เนื่องจากความอร่อยเข้มข้นของร้านนี้อยู่ที่ซอสเย็นตาโฟสูตรเด็ดและการปรุงรสเพิ่มด้วยพริกบดน้ำตาลน้ำปลาและน้ำส้มสายชูแล้วน้ำซุปของที่นี่จึงเป็นน้ำซุปใสหวานน้ำต้มกระดูกหมูส่วนเอียวเล้งหรือส่วนสันหลังเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งความอร่อยที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือเกี๊ยวทอดค่ะเห็นเป็นเมนูเคี้ยวเล่นๆแบบนี้แต่ขอบอกว่าอร่อยไม่ใช่เล่นเลยนะคะเพราะว่าเขาใช้แผ่นเกี๊ยวไข่แท้ๆสั่งทำพิเศษให้เนื้อแป้งหนาและแผ่นใหญ่กว่าปกติเพื่อที่จะใส่ไส้หมูสับปรุงรสได้ไม่มีแตกเมื่อนำไปทอดก็จะได้เกี๊ยวทอดชิ้นโตฟูกรอบอย่างที่เห็นค่ะจะทานเป็นเครื่องเคียงในชามเย็นตาโฟก็เข้ากันเข้ากันหรือจะสั่งทานเล่นๆจิ้มกับน้ำจิ้มรสเปรี้ยวๆหวานๆที่มีส่วนผสมของพริกขี้หนูกระเทียมสดน้ำส้มสายชูและน้ำตาลมาเคี่ยวจนออกรสก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะไปพิสูจน์รสชาติกันได้ที่ร้านอ้วนเย็นตาโฟอยู่ที่เสาชิงช้านี่เองค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่า ร้านนี้นี่ลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยนะฮะต้องขอบคุณคุณพรชัยมากนะฮะที่เอาเย็นตาโฟ VIP มาฝากวันนี้นะขอบคุณมากเลยครับ
นายอ้วนค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นายอ้วนเย็นตาโฟนะคะโอ้โหของยังมีเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลวกกันกลับบ้านอีกเพียบเลยนะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวกันก่อนนะคะคืนนี้หมดเวลา VIP แล้ว
ครับ
พบกันใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้